ผมนายวิโรจน์ กัวตอง ชื่อเล่นว่ามูด อายุ 48 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป แฟนก็ไม่สบายอยู่บ้าน เราก็ทำสองคนกับลูก เราก็โดนเขา ไปมั่ง 3-4 หมื่นอย่างนี้ แล้วผมก็ไม่เคยแล้วเพราะว่าปล่อยเขา เราก็เอาที่เราทำได้ แล้วในครอบครัวหาทางบ้านอีก แล้วหลานมาก็ทำแต่เรื่องให้เราไปรักก็มั่งอะไรก็มั่งนี่แล้วงานก็มันไม่ค่อยมีเราวิ่งคนเดียวหากินคนเดียวมันไม่ทัน ก็เลยไม่อยู่แล้ว ไม่เขียนไม่อะไร กลับไปแล้วไปต่อหน้าต่อตากันเลยนี่คิดจับอย่างเดียวรู้สึกตัวจริงก็อยู่โรง เลยมาไม่แรง ก็เหนื่อยไปหมดแย่ถอยเดินนี่ ลุกผมลุกอยู่อย่างนั้นฝืนไปทำงาน เพราะว่าในครอบครัวไม่มีอะไรกิน เราก็ต้องฝืนดิ้นออกไปทำงานออกเดินออกเดินเหินเนี่ยมันเหนื่อยมันเรี่ยวแรงที่ว่าอยากจะไปทำอะไร มันเหนื่อยท้อหมดจะเดินไปแค่ในห้องน้ำหน่อยเดียวนี่ก็เหนื่อย จะนอนก็เหนื่อย มีหะก็ไอมันอะไรมันคอออกมาเป็นก้อนดำๆนั้นนะโดนฝนมั่งอะไรมั่งอะ ก็กิน กินหมดเลยมันท้อก็ท้อแต่ว่าทำไงได้เราก็ต้องทน คุยกับ เมียคุยกับแม่บ้านเขาก็ปลอบใจว่า จ้างมัน เราทำไปนี่เราอยู่ที่เขาก็ยังประเราขอให้เราหางานหาให้เราได้ทำ เขาเปิดเลื่อนดูไปเรื่อย
ตอนนั้นไปเจอโฆษณาอะไร
โฆษณาว่า PDX มันไอปอดไอหายใจโล่งอะไรโล่งผมก็เลยลองเอามากินมันรู้สึกมันทำงานก็เหนื่อยเดินเหินทำอะไรมันคล่อง มันกระปี้กระเป๋าไปหมดตอนนี้การก็เริ่มขึ้น
ดีใจไหมตอนที่แบบ
ดีใจ เพราะว่ามันทุกวันนี้มันก็ยังต่อเนื่องกันจริงแต่ว่ามัน เริ่ม ลงละไม่เหมือนเมื่อก่อนโอ้โห ไม่ไหว
แล้วกินมานานยังพี่กิน
ว่าได้ เกือบ2 ปีแล้วนะกินมานะรู้สึกว่ามันเดินกระปี้กระเป๋า
ตอนนี้
มันทำงานขึ้นสูงลงต่ำตัดหญ้าได้ไปได้เรื่อยนี่ผมทำไอ้โครงหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาใหม่เอาไม้เอาเครื่องเหล็กขึ้นไปใส่มันก็ทำไม่ได้
ตอนนี้
ทำได้สบายดีใจมากไม่ได้เลยเมื่อก่อนนี้โอ้แทบทุกวันเลยไปกินที่ไหนเขาก็ไม่มองเมื่อก่อนเขามองกันนะเราเป็นตัวอะไรเสียงมันดังที่ว่าลังเลถ้าไม่ซื้อ BTX นั่นแหละถามว่าแพงไหมมันก็แพงอยู่ แต่มันก็คุ้มขอบคุณบริษัทโอฟูครับที่ช่วยดูแลใส่ใจลูกค้าอย่างพวกผมด้วยครับขอบคุณมากครับ